นะคะ ต้องดูก่อน กดลงมา แล้วก็ดูตรงนี้นะคะ ว่ามันตรงข้างล่างข้างบนไหม ตรงเตาไหม ถ้าไม่ตรงมันจะไม่เปื่อยดีนะคะ ทำไมถึง หมุนนะคะ หมุนหา มันไม่ตรงนะคะ เมื่อกี้ วิถีไม่ได้ วิถีไม่ได้ มันก็ปะไม่ดีนะคะ ต้องเช็คดีๆ จะได้ไม่ต้องขึ้นหลายรอบ
โอ้ แม่ซื้อขาตั้งกล้องตัวใหม่มาเจ๊
ใช่ เธอมาทำไม ฉันไลฟ์สดอยู่
บ่เป็นหยัง จะมาใส่เสียงดัง
อ๋อ น้องอยู่ไหนล่ะ
มันอยู่ที่เดิม
นี่ แล้วเราก็เสียบไฟนะคะ มันเบาอะค่ะ ตั้งกล้องอะ มันเหมือนมันจะหักด้วย ถ้ามันชนอะไร เสียบไฟแล้ว ถ้าเสียบแล้วไม่กดก็ทำอะไรไม่ได้นะ ต้องกดไฟให้มันแดง นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง 61 ท่านนะคะ มาหาเจ๊ตุ๊กตาดิทีนี้ นี่ เราก็ต้องรอนะคะ รอให้เตามันตัดด้วยพี่น้องเด้อ ข้อยก็ย่านขาตั้งกล้องค่อยล้มให้ นี่วิธีผสมกาวดำนะคะ เจ๊ตุ๊กตาจะบอกเป็นแนวทางสำหรับช่าง แล้วก็บางท่านที่อยากปะเองนะคะ สามารถปะยางนอกด้วยสตรีมแบบนี้ได้ เดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาให้ดูนะคะ ไอ้ที่เราปะอยู่นี่คือยางรถไถนะคะ เป็นยางรถไถใหญ่นะคะ ถ้าเราแตกนิดเดียว เราก็ใช้สตรีมตัวนี้ปะได้นะคะ นี่เขาเรียกว่าสตรีมปะยางนอก นี่สำหรับยางพวกผ้าใบยางรถไถนะคะ สวัสดีทั้ง 70 ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะจ๊ะ มันจะมีไซส์ S M L นะคะ ใหญ่กลางเล็ก แต่อันนี้เจ๊ตุ๊กตามีไซส์กลางนะคะ ไซส์เล็กหมด ไซส์ใหญ่ก็หมด <laughs> ถ้าเป็นยางที่แผลไม่ใหญ่มาก รูไม่ใหญ่ ก็ไม่จำเป็นต้องกูดยางนะคะ ก็ทาตรงนี้ก็ได้นี่ ทาตรงนี้นะคะ นี่นี่นี่กาว ทากาวดำให้รอบๆตรงนี้ แล้วก็ทากาวดำนี้นะคะ ให้รอบๆแผลของยางให้มันกว้างกว่าแผลของยางนะคะ ให้มันกว้างกว่าแผ่นนี้ เอาง่ายๆ คือให้มันกว้างกว่าแผ่นนี้ แล้วก็รอแห้ง บ่แม่นว่าทาเปียกๆ แล้วไปถูกติดเลยเด้อพี่น้อง มันบ่อยู่เด้ มันสิมื่นตัวเลยบึ๊บออกไปเลยเด้ ทันที มันสิมื่นไปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วทีนี้ใช่ไหมเขาทำกันยังไง คือเวลามันแห้งนะคะ มันแห้งนะกาวแห้งแล้ว นี่เราก็มาฉีกพลาสติกสีชมพูหรือว่าบางมันจะสีไม่เหมือนกันนะคะฉีกออกฉีกออกแล้วพี่น้องฉีกขวกๆเลย ออกแล้วเราก็แปะฝั่งนี้ลง ลงที่เราทากาวไว้นะคะ แล้วก็ใช้มือของเรานี่แหละลูบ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  ลูบให้แบบว่าเนียนให้หันไล่ดีๆแล้วพี่น้องเอาไหมหันไล่แบบว่า มันเป็นลายเนาะลายบนลายล่างลายหน้าลายหลังนี่แหละหันดีๆแล้วก็ลูบลูบให้มันเนียนพี่น้องซ้ำนี่มันก็ใส่งานต่อได้สำหรับยางนอกที่เหยียบตอเหยียบอะไรเล็กๆเด้อเหยียบตออ้อยก็ได้ แต่ถ้าใหญ่ทีนี้ แต่ถ้าใหญ่มันจะใช้แบบนี้ไม่ได้นะ หรือว่าแผ่นใหญ่ก็ได้ แต่ว่าใหญ่มากนะเวลาเติมลมแล้วมันจะอ้าออกอย่างนี้ นี่ เราจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ วิธีโอ้ปกข้อเสียคือปกโอเซฟมันเนาะ เดี๋ยว <laughs> เหตุงานหลายหมุนแต่ทองรถออกมาวังหันพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นผ้าใบ แผ่นผ้าใบแผ่นใหญ่ๆใช้สำหรับกูดยางรถไถนะคะใช้สำหรับกูดยางนอกเด้อพี่น้องเด้อ ดึง มีใครเห็นไหมเคยเห็นไหมคะนี่เคยเห็นไหมเคยใช้ไหม เดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาจะเอาให้ดูเวลาเขาใช้ยังไงเด้อเขาจะไม่ใช้เหมือนกันนะเขาจะไปทากาวนะคะก็จะใช้อีกแบบนึงนะ เดี๋ยว น็อตกูดขอยืดใส่ นี่น็อตกูดเราก็มีนะคะอันนี้เขาจะเรียกแผ่นกูด
แม่ขาทำไมขาสั้นยาวจัง
ค่ะแม่ดาวมาใหม่ลูก
แม่มาจาก
อันนี้คือน็อตกูดนะคะสั่งมาค่ะ
ทำมาจากไหนทำไมมันใส่ได้พอดีอ่ะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ <laughs> อันนี้น็อตกูดนะคะน็อตกูดยางนี่น็อตกูดยางนะพี่น้องเด้อมี4ชิ้น